สวัสดีครับทุกท่านพ่อผมชาญนะครับ วันนี้มีเรื่องมาอัปเดตนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ กำลังซื้อสกุลเงินรองนะครับ โดยเฉพาะสกุลเงินหยวนนะครับ ผมแนะนำทุกท่านนะครับว่า ถ้าหากว่าท่านจะซื้อสกุลเงินหยวนนั้น เนี่ยครับ ผมแนะนำให้คุณไปซื้อที่ร้านโดยตรงนะครับ ที่ร้านโดยตรงนะครับ Delivery ให้หลีกเลี่ยงนะครับ Delivery ให้หลีกเลี่ยง ไปที่ สำนักงานโดยตรงนะครับเพราะเขาจะมีการตรวจเช็คแบงก์จริงแบงก์ปลอม นะครับเพราะว่าเงินหยวนช่วงนี้มีข่าวระบาดนะครับมีคนส่งไลน์มาหาผมค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของเงินหยวนปลอมอะไรพวกนี้ ฉะนั้น ในเมื่อคุณจะลงมือแลกเปลี่ยนเงินละ ผมแนะนำให้คุณเลยว่า ไปโดยตรงเลยนะครับ และเอาแบงค์ที่มันใหญ่ๆแบงค์ที่มันใหญ่ๆที่มันนับง่ายๆนะครับ อย่าแบงค์เล็ก นะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีจริงๆก็ เอาแบงค์ที่มันสูงสุดนะครับ สกุลเงินหยวนช่วงนี้ต้องยอมรับว่า แข็งค่ามากนะครับตอนนั้นมัน4 จุดประมาณ30 40อะไรพวกเนี้ยแต่วันนี้เงินหยวนค่อนข้างแข็งค่านะครับเพราะว่าวันนี้จีนฟื้น จากโควิดค่อนข้างที่รวดเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากนะครับ GDP ไม่ได้ติดลบแล้ว ฉะนั้นผมฝากทุกท่านไว้นะครับย้ำสุดท้ายนะครับ ซื้อเงินหยวนหรือว่าสกุลเงินรองอะไรทั้งหลายทั้งปวงถ้าเป็นไปได้คุณไปที่สำนักงานโดยตรงนะครับหลีกเลี่ยงการ Delivery นะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ